กุนขแมร์หักอีกแล้ว หักอีกแล้ว ครับโดยไฟต์กุนขแมร์ไฟต์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างนักมวยไทยของเราแสนศักดิ์เงินศิษย์หอมไกรวันนี้มาเจอแชมป์เหนือแชมป์ครับเคยเป็นทั้งแชมป์กุนขแมร์ในระดับแชมป์ประเทศกัมพูชาเป็นแชมป์กุนขแมร์ประเทศกัมพูชาถึงสองสมัยเลยนะครับเขามีชื่อว่าม่อนเสม็ดเริ่มต้นยกที่สองมาได้ยังไม่ถึงยี่สิบวินาทีดีเลยครับคุณผู้ชมม่อนเสม็ดตั้งใจกะจะเตะเต็มแรงแต่ปรากฏว่าแสนศักดิ์เงินใช้เข่าดักเอาไว้จนหน้าแข้งของม่อนเสม็ดนั้นเห็นร่องรอยการบาดเจ็บได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามันไม่ใช่การบาดเจ็บที่บอบช้ำเพียงแค่กล้ามเนื้อภายนอกอีกต่อไปแล้วแต่ที่น่าสงสารยิ่งกว่านั้นก็คือม่อนเสม็ดต้องไปรักษาตัวกับหมอพื้นบ้านไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะครับค่าตัวในคงไม่พอกับ